ครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับ ผมอยู่ผม Tagoling PT เช่นเคย และในวันนี้เราอยู่กันใน Minecraft Cave Horror Project นั่นเอง ซึ่งใครๆก็รู้ว่าผมเป็นคนไม่กลัวผี ผมไม่อยากดูหน้านั้นเลย ผมพูดจริงนะไม่ได้คีโมเอาเป็นว่าวันนี้นะครับผมเราจะมาเล่นในใน mod นี้กันต้องแล้วก็ต้องขออภัยด้วยที่ผมไม่ได้ลงคลิปตั้งสามอาทิตย์ เพราะว่าไม่ค่อยว่างเท่าไหร่เพราะวันจันทร์นี้ที่ผมจะลงก็คือตอนนี้ที่คุณผู้ชมดูอยู่ก็คือสี่อาทิตย์แล้วแต่ว่า ก็เกือบเดือน อ่ะแต่ไม่เป็นไรนะครับผมแต่ว่า ผมอาจจะพูดติดๆขัดๆนิดนึงเพราะว่าผมไม่ได้อัดคลิปมานานเพราะฉะนั้นช่างหัวมันผมขอโลชีตไปด้วยได้ไหม เอาหน่าผมไม่ได้กลัวอะไรซะหน่อย จริงๆนะผมไม่ได้กลัวเลย อ่า เริ่มโวมาก็ what the fuck is that bro มันเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ อันนี้นะครับผมคือผมใช้ shader complementary นะปกติตอนเข้ามามันจะไม่ใช่ shader นี้นะครับผมเพราะฉะนั้นเรามาเริ่มเอาชีวิตเรากันเลยดีกว่า ซึ่งผมบอก what the hell มี mod แผนที่อุ้ยมี mod แผนที่ด้วยกูดีใจ เฮ้ยถ้าเกิดว่าไม่มี mod แผนที่นี่ผมออกเกมนี่ผมไปอัดคลิป Roblox แล้วเนี่ยนี่อะไรอ่ะ เอ้ยน่าสำรวจ แหมในแบบว่า อะไรแบบนี้คือ mod นี้มีอะไรน่าสำรวจเยอะเลย แค่ผมขอหาทางออกจากเกาะนี้ให้ได้ก่อนแล้วกันซึ่งอย่างแรกเราก็ต้องตัดไม้ซึ่งไม้ที่ใกล้ที่สุดก็น่าจะต้นนั้นแหละก็ไปเราเดินทางกันไปดีกว่านะครับผม Fast travel อึ๊บ เออ จมูกกูอยู่พ้นน้ำแท้ๆกูกัดกูขาดอากาศอากาศหายใจตาย ละครกูต้องเป็นยังไงบ้างเนี่ยโหแล้วเสียง เอ เอส เอ็ม อาร์ มาก I love that I love that เอ้ย มันคือที่ไหนเนี่ย แป๊บนึงมันคืออะไรทำไมมันถึงมีอะไรอย่างงี้ด้วย อ๋อหลุมศพขอโทษทีนะแต่ว่า ผมต้องใช้จริงๆผมขอโทษจริงๆนะ เฮ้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 ยจริงๆนะผมต้องใช้จริงๆผมขอโทษเอาว่าช่างหัวมันดีกว่าแต่ว่าตรงนี้มีเอ่อ spawn monster ซอมบี้ด้วยนะครับผมผมจะไม่ยุ่งกับมันตรงนี้แล้วกันเนาะ ตรงส่วนของตรงนั้นโอ้มีอะไรให้สำรวจอีกเพียบเลยแต่ว่าผมต้องหาที่ที่มันดีกว่าที่ตรงนี้ก่อนเพราะดูดิตรงนี้มีแต่ต้นไม้ที่พื้น โอ้โหแล้วมีบ่อลาวาผมต้องจำไว้มีบ่อลาวาตรงนี้แต่จำไปก็ไม่มีประโยชน์หรอกเพราะสุดท้ายผมว่ามี mod แผนที่อยู่ดี อ่าตรงนี้ที่ผมอยู่ที่ผมอยู่คือตรงนี้ ก็คือมีเรือตรงนี้ด้วยผมไปสำรวจเรือก่อนแล้วกันก่อนสำรวจเรือเราก็ต้องปั๊บ แล้วก็โต๊ะ craft แล้วก็ไม้ จึ๊บจึ๊บไม่มี inventory profile next โคตรเศร้าเลยอะ ไหนดูซิตรงนั้นมีอะไรบนตัวอะไรนั่นอะ จระเข้เหรอ โอ้ my god มีผีไม่พอมีจระเข้ด้วย แล้วผมก็พยายามข่มใจอยู่นะเอาจริงๆผมแอบกลัวเหมือนกันนะ เพราะว่าไอ้เจ้า Herobrine นะครับผมมันสามารถมันมาจะเอะเราได้ทุกได้ทุกวิธีเลย ไม่ว่าการเอ่อไม่ว่าจะเป็นการ เอ่อ jump scare ปกติ หรือว่าการที่มันยืนข้างหน้าเรา พอเราเดินไปใกล้ๆปุ๊บมันก็วิ่งมา jump scare เรา ผมเจอมาแล้วในไลฟ์ไม่ต้องห่วง ตอนนั้นผมโง่ นี่ข้าวเหรอ sea oat อ้าว โอ๊ตทะเลข้าวโอ๊ตทะเล มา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  เก็บให้หมด เก็บให้หมด ผมเก็บได้ไหม ไม่ได้สักอัน มันต้องใช้ hoe แน่ๆเลยอะ เออไม่เป็นไร เดี๋ยวผมมาสำรวจเรือก่อน เฮ้ย พ่อ มีพ่อด้วย มีพ่ออย่างนี้ก็ไปเลยดิ ในเมื่อ ในเมื่อมีพ่อต้อนรับสองสามสี่ ในเมื่อมีพ่อต้อนรับผมก็มาเลยดิ สวัสดีครับ โอ้ชื่ออะไรกันน่ะ my god โอ้อันนี้นักตกปลาสินะ เฮ้ย แต่ thank you แหมช่วยผมได้เยอะเลย ขอบคุณมากนะฮะ แล้วก็ขอเตียงด้วยหนึ่งเตียง เอามายัง เอามาให้ผม โอเค thank you ขอบคุณมาก คุณช่วยผมได้เยอะเลย อันนี้มันแหล่งหลบภัยชัดๆเลยนี่หว่า แป๊บนึงหลบหลบ บอกให้หลบไง ไม่หลบงั้นกูขุดไม้ก็ได้ ทำไมปกป้องบอกอาชีพขนาดนั้นเลยเหรอ หรือมึงเปิดประตูก็ไม่เป็น ไม่น่าจะเปิดเป็นยันนะ ดูสภาพ อ่า อุ้ย ของเยอะเหมือนกันนะ ของเยอะโดยเฉพาะไอ้เบ็ดตกปลาเนี่ยเยอะมาก เพราะฉะนั้นตรงนี้มีอะไรอีกไหม ไม่มี โอเค ผมมาเพื่อแค่นี้แหละนะครับผมรูดของไม่ใช่อะไร โอ้โห กล่องเยอะมาก ทั้งบาเรลทั้งอะไร อ้าว มึงยังมีอีกเหรอ แป๊บเดียวของ full แล้วนะ เดี๋ยวผมคิดว่าตรงนี้จะเป็นที่อาศัยของผมไปสักแป๊บหนึ่งก่อนดีกว่าเนาะ เออ ไหนดูซิ อันนี้ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับผมห้องนี้มีอะไรปะ มีกล่องสินะ เดาไม่ผิดเลย โอเค แล้วก็น่าจะมีเพียงแค่นี้นะครับผม เดี๋ยวผมคิดว่าเดี๋ยวผมจะ อาศัยอยู่ตรงนี้สักพักนะครับผม แล้วค่อยไปที่อื่นเนาะ ซึ่งที่นอนของผมก็คือตรงนี้แหละ มันไม่ได้อับปีเลยนะ มันแค่น่าสมเพช ซึ่งโอเค เดี๋ยวตรงนี้นะครับผม ผมจะ ผมไม่ได้เอากล่องมาไว้ด้วยอะ ไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวผมคราฟเอาเอง เพราะว่าผมไม่อยากลำบากพวกนาง เออจริงผมขี้เกียจ อ่า โอเค มาได้กล่องมาแล้วก็วางไว้นี่ แล้วก็เก็บของที่ไม่จำเป็น เอ่อ มันก็ไม่จำเป็นเกือบทุกอย่างที่ผมเก็บมา โดยเฉพาะเบ็ดตกปลาเนี่ยให้มาทำไมเนี่ยโคตรเยอะเลย ไป เดี๋ยวเราไปสำรวจ เอ่อ ที่อื่นต่อนะครับผม ผมไม่รู้เวลาในเกมเลยอะ เที่ยงแล้วเหรอ ถ้าเกิดว่าเที่ยงแล้วก็แปลว่า โอ้ย ตรงนั้นมี sea oak เพียบเลยอะ sea oak เพียบเลย แล้วก็หวังว่าจะไม่มี Herobrine มาจ้าเอ๋ข้างหลังผมระหว่างที่ผมกำลังทำงานนะ โอเค ใช่ อย่างแรก คนอื่นเขาจะแบบว่าไปขุดหินครับ อีเตอร์เหล็ก อีเตอร์ไม้ ผมอะเหรอ มานั่งเปิดแผนที่ดูเนี่ยว่ามันมีอะไรบ้างตรงนี้ มันมีหมู่บ้านปะ ถ้าผมมี ถ้าเกิดว่าผมเจอหมู่บ้านมันจะ มันจะปลอดภัยไม่ใช่อะไร มันจะปลอดภัยจากไอ้พวกมัน ไอ้พวก เอ่อ entity ต่างๆนะครับผม ไม่ได้ปลอดภัยจาก Herobrine เลยแม้แต่นิดเดียว แล้วในอะไรนะพีระมิดเหรอ ทำไมผม ทำไมมันมีพีระมิดวะ อ่ะ create waypoint แล้วกัน เผื่อว่าผมต้องไปนะครับผม ไหน มี มี อ้อ อยู่นู่น โอเค เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรา โอ้ย เดี๋ยวเราครับ อีเตอร์หิน ไม่ ต้องอีเตอร์ไม้ก่อน อีเตอร์หิน ยังไม่ได้ขุดหินเลย จะครับ อีเตอร์หินเสร็จแล้ว มึงกูโดน damage อีกแล้ว มา เอา stick มา แล้วก็ไม้เรายังเหลือปะ ไม่น่าเหลือ เพราะฉะนั้นการที่ไม่เหลือไม้ก็แปลว่าเราจะต้องทำการ เอ่อ ผมขอขุดเรือพี่หน่อย เอาจริงๆตอนแรกอะผมว่าจะทำเป็นร้อยวันเว้ย แต่ว่าผมรู้สึกแบบมันน่าจะลงไม่ทัน เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมขอทำอันนี้ก่อนแล้วกัน เราค่อยทำร้อยวันนะครับผม แล้วก็ตอนนี้ผมมีจอที่สองแล้วผมรู้ ผมเพิ่งรู้ว่าการทำจอที่สองมันต้องทำยังไง ใช่ ผมเราจะหมายถึงผมใช้จอมือถือเป็นจอที่สอง อุ้ย ตัวอะไรอะ นกเหรอ ปลาอะไรนั่นอะไม่ใช่นกด้วย ปลาบินเหรอ น่าจะ fly flying fish นะครับผม เหมือนเดี๋ยวขึ้น insert ให้ ประมาณนั้นแหละ ซึ่งกว่าผมจะได้รู้ว่ามันคือตัวอะไรก็น่าจะอีกนานเลยแหละ ตัวอะไรวิ่งบนอ๋อ ผมก็นึกว่าไอ้นี่ <laughs> ผมก็นึกว่าซอมบี้ใต้น้ำ ผมจำชื่อแม่งไม่ได้แล้ว เอาเป็นว่าเรามาขุดฐานก่อนนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวจะต้องไปขุดหินด้วย ไม่ต้องไปหรอกหินก็อยู่ข้างๆ จะไปขุดจะไปทำไม โอ้แล้วดูจากแผนที่คือปลาเยอะมาก มันมาทำไมต้องเยอะแยะ โอ้แล้วขึ้นชื่อด้วย Tagoling PT เฮ้ยถ้าเกิดว่าผม เจ็ด เค เอ่อ ตัว H นี่หมายถึงอะไร เติม อี อี ไปไหม เดี๋ยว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 มึงคิดจะทำอะไร คิดจะทำอะไรไม่ได้หรอขอขุดได้ไหมมันขุดไม่ได้ด้วย pickaxe เพชร pickaxe เพชรหรอ ต้องใช้ pickaxe เพชรในการขุดเพื่ออะไรวะ โอ้ทำให้ขุดได้ทำให้ขุดแบบปกติก็ไม่ได้ โอ้โห อาจจะกะจะเอาไปแกล้งเพื่อนซะหน่อย แล้วนั่นคือตัวอะไร มันขึ้นมาเป็นจุดแดงๆอ่ะ ผมไปดูก่อนตัวอะไร หรือว่าอยู่ใต้ หรือว่าอยู่ใต้ดิน โอ้โอ้ทำไมมันแหลก หรือว่าอยู่ใต้ดิน ผมว่าน่าจะอยู่ใต้ดินแหละ มั้งนะ หรือเป็นสัมภเวสีที่ผมเผลอไปขุดหลุมศพ เอ๊ะ ไม่รู้นะครับผม แต่ว่าผมอาจจะเล่นเออๆหน่อย เพราะว่าผมไม่ได้เล่นนานนะครับผม เพราะฉะนั้นก็อย่าโทษผมเลยนะ เสียงตัวควยแล้วนั่นน่ะ ไม่ได้กลัว ไม่กลัว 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 ช่วยด้วยชาวบ้าน ไม่กลัวเลย ไม่กลัว ไม่กลัวเลยจริงๆ ไม่ได้กลัวเลย เสียงตัวอะไรเฮ้ย มึงแน่จริงออกมาได้ อะไรวะเนี่ย แป๊บนึง ขอเปลี่ยนใจได้ปะเพื่อน ขอนอนข้างในได้ปะ ขอนอนข้างในดิ ไม่เอาหน้า ไม่เอา ขอนอนข้างใน โอ้โห เพิ่งบอกไปต้นคลิปว่าไม่กลัวผี เอ้า แล้วเสียงก็หยุดไปเลย อะไรเนี่ยมอดนี้เนี่ย ฮะ อยู่ดีก็มีเสียงแปลกๆ เสียงแปลกๆมาปุ๊บแล้วก็หายไป ทำไปทำไม แต่เป็นว่าตอนนี้ ผมไม่กลัว ผมไม่กลัว กูจะนอนเตียงกู ผมไม่กลัวจริงๆ ผมไม่กลัว ไม่ก็ ไม่กลัวเลย จะร้องไห้แล้ว ไอตัว H นี่ผมขัดใจว่ะ ทำไมไม่เติม อี อี ไปข้างหลังวะเพื่อน มากูจะนอน ไอเป็ดนี่แม่ง โอ๊ย อะไร กูจะนอน ลุกขึ้น เมื่อกี้เหมือนมีตัวอะไรมาตีผม ไม่ใช่ชาวบ้านด้วย เหมือนว่าจะเป็นตัวอะไรสักอย่าง entity อะไรสักอย่างนะครับผม อยู่ดีมาตีผมเฉยเลย แต่ก็ไม่สนใจ ทำไมเฟรมมัน drop ไปที่หกสิบวะเพื่อน แน่ ไม่เป็นไรหรอก เอาเป็นว่า อ่า เราตอนนี้นะครับผมเราต้อง craft อีเตอร์หิน แล้วก็ขวาน เฮ้ ผมไม่ได้ตั้งใจจะ craft Stone Chris Sword นะ ผมไม่ได้ตั้งใจจะ ผมไม่ได้ตั้งใจจะ craft Stone Chris Sword นะ Attack Damage เก้าเลยเหรอ กูตีชาวบ้านครั้งเดียวตายเลยดิ เฮ้เฮ้เฮ้น่าลองว่ะ เอ๊ะ แต่ไม่เป็นไรหรอก ไม่ ต้องบอกว่าเราอย่าลองดีกว่านะครับผม เพราะว่าชาวบ้านเป็นคนดี ชาวบ้านเป็นคนดี นี่เนี่ย เออ มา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  เราไปสำรวจที่ไกลๆหน่อยดีกว่า เพราะว่าไหนๆแล้ว แล้วก็มาแบบว่าไกลแล้วนะครับผม ไม่กลัว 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 จริงๆ ผมไม่กลัว ผมวิ่งกลับมา ผมไม่ได้ เพราะว่าผม ผมแค่มาเอาของ แค่มาเอาของ นี่นี่มาเอาโคมไฟ นี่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  ผมเอาโคมไฟ นี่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  ผม ผมแค่มาเอาของ ตัวควยเลยเนี่ย ตัวเชี่ยอะไรเนี่ย จะปิดเสียงจริงๆนะ ถ้าเกิดว่าไอ้นี่เนี่ย มันปิดเสียงแม่งเลยเหี้ย ไม่ ปิดเสียงหูฟังก็จบเลยนี่หว่า <laughs> เขาเรียกว่าสูตรโกงไอ้น้อง แค่นี้ก็ไม่กลัวแล้ว จบ easy ง่ายๆ แต่แอบหลอนอยู่เหมือนกันนะ ทำอะไรกันนะเฮ้ย บันไดมีดีๆไม่ขึ้น มาขึ้นอะไรอย่างนี้ มานี่ คุณผู้ชมก็ฟังเสียงปกผิดปกตินั่นไป ผมขออยู่แบบปกติดีกว่า ระแวงนะเนี่ย ผมไม่กลัวผีจริงๆ ผมไม่ได้กลัวผี มันไม่เรียกว่าผีด้วยซ้ำ จิตวิทยา และสีแดงๆนั่นคืออะไรอ่ะ ไม่เข้าใจเลย แต่ว่าตอนนี้คือผมไม่ได้ยินเสียงแมวอะไรเลย เพราะผมไม่ได้เปิด แต่ว่าตอนนี้ขออนุญาตเปิดเลยแล้วกัน เสียงเพลง อุตตะไลไฟลุก โอ้โห ไหน เสียงเพลงอยู่ไหน ไหนวะ มิวสิก ก็ไม่ได้อ่อนนะเฮ้ย ว่านะ เออเพลง epic ดีเว้ย โอเค ช่างหัวมันแล้วกัน ก็เดี๋ยวเรานะครับผมมาสำรวจแถวๆนี้กันดีกว่า แมงวันเหรอ สวัสดีครับแมงวัน ไปทักทายเฉยเลย ไหนดูสิ ตรงนี้มีอะไรให้สำรวจมั่ง ก็มีถ้ำนะครับผม ที่ผมไม่ค่อยอยากเข้าไปเท่าไหร่ เสียงอะไรอีกแล้วเนี่ย หรือผมหูฝาดไปเองวะ เฮ้ ทำไมมีจุดแดงๆ จุดแดงมาจากไกลเลยอ่ะ <laughs> จุดแดงมันบอกว่ามันแสดงอยู่ตรงเนี้ย อะไรวะนั่นน่ะ โอ้โห มอดนี้ไม่แต่อะไรแปลกๆนะครับผม ขอเขาว่าผมอยู่อยู่ตรงจุด อยู่ขอให้ว่าผมอยู่ผมอยู่ตรงจุดพักของผมตอน ไม่เกินเอ่อช่วงค่ำนะครับผม ค่ำได้แต่ค่ำมากนะครับผมแค่นั้นพอ แต่ว่าตอนเนี้ยเดี๋ยวผมขอมาหาอะไรก่อนแล้วกัน ไหนดูดิ ผมขอมาหาอะไรแถวๆนี้ก่อนแล้วกัน เพราะว่าตรงเนี้ย ไหนๆก็ไหนๆละ มีขวานแล้วนี่ เอาเลย แค่นี้พอ อีเหี้ย โหมีแต่กระดูก คนบ้าอะไรมันเก็บกระดูกคนตายไว้วะ คนที่ไหนเนี่ย บ้าไปละ แต่ว่าผมจะไม่ออกจากเกาะนี้จริงดิ ไม่ ผมออกจากเกาะไปแล้ว แต่ว่าผมจะไม่ไปสำรวจที่อื่นจริงดิ เอ๊ะ ใช่ ผมไม่ออกไปสำรวจที่อื่น เพราะตอนนี้ ผมไม่กลัว ใครๆก็รู้ผมพูดจริง ผมไม่เคยโกหก แต่ขนลุกอยู่นะ ไหน ผมไม่ค่อยชอบเสียงเลยฮะ เงียบๆอย่างนี้อะไรวะนั่นนะอ๋อ ต้นไม้ ผมมองต้นไม้เป็นตัวอะไรสักอย่าง ก็เหี้ยอะไรนั่นนะ ตัวเหี้ยอะไรเนี่ย ตัวอะไรเนี่ย จระเข้อนอนอ้าปากอยู่นั่นละ มึงเป็นตัวอะไร สวัสดีครับ สิงโตทะเลเหรอ สิงโตทะเลแมวน้ำไม่ใช่สิงโตทะเล มันคือแมวน้ำ มาจาก Alex Mod สินะ Alex Mob อืม โอเค จนตอนนี้ก็เป็นเครื่องยืนยันได้แล้วว่า ผม ไม่ต้องกังวลอะไรแล้ว เพราะฉะนั้นเรามาตัดไม้โอ๊กกันดีกว่า หลังจากที่เราไม่ได้ตัดต้นไม้จริงๆมา อ่า หนึ่งวันในเกม ใช่ หนึ่งวันในเกม เอาน่ะ โอเค ซึ่งตอนนี้ผมไม่รู้ว่าผมจะทำอะไรต่อ นอกจากว่าเราจะต้องหาทรัพยากรให้พร้อมก่อนนะครับผม เพราะว่าสุดท้ายเราก็สู้อะไรพวกมันไม่ได้อยู่ดีอ่ะ อ้าว นี่เราตัดข้างล่างแล้วมันก็หายไปได้เลยเหรอ ผมน่าจะรู้เร็วกว่านี้ โอ้ อีก อีกนิดเดียวผมจะวิ่งไม่ได้แล้ว โคตรเศร้า เพราะว่าผมไม่ได้เอาอาหารมาด้วยนะครับผม แต่ไม่เป็นไรหรอก ผมมีวิธี ปั๊บปั๊บ อ่า ปั๊บ ชึบ แล้วก็ ชึบ ได้แล้วเรียบร้อย easy ทำไมมัน ทำไมมันไม่ ไม่ใส่ auto switch มาด้วยวะ auto switch นี่ mod ดีนะ โอเค ผมอยากรู้อะว่าไอที่ไอเทมที่ให้มาต้นเกมคืออะไร เดี๋ยวผมขออนุญาตดูก่อน จะต้องไปดูที่บ้านเพื่อความปลอดภัย ไหนดูซิ ไอเทมต้นเกม เอ่อ casted safety instruction ไหน safety instruction คืออะไร เราสามารถทำอะไรได้ ทำอะไรได้ คือถ้าเกิดอันนี้มาจาก mod The Man from the Fog ใช่ปะ The Man from the Fog ใช่ ซึ่งเราสามารถทำอะไรกับมันได้ หรือว่าเราหรือว่าเราต้องไปคลิกอะไรใส่ไอ้ The Man from the Fog หรือเปล่า ไม่รู้อ่ะ อืม ผมไม่รู้ ผมไม่รู้ แต่เป็นว่าตอนนี้นะครับผมก็คือเราต้องเอาของที่มาที่ได้มา มาทำแบบนี้ก่อนแปรรูปแล้วก็ได้มาอีกกล่องแล้วนะครับผม ซึ่งผมไม่รู้นะว่า ผมคิดไปเองหรือผมได้ยินเสียงอะไรแปลกๆ นี่ผมเปิดเสียงเบาค่อนข้างเบาเลยนะ แล้วตอนเนี้ย อึ๊บ ข้างบน โอ้ยเดี๋ยว ไม่น่าขุดบันไดออกเลย ไหนดูดิข้างบนมีอะไร หวังว่าจะมีอะไรให้ผมได้ เอ่อ สำรวจบ้างนะข้างบน โอ้ มอง มองเห็น มองเห็นรอบด้านเลยแฮะ ไหนดูซิ ตรงนี้ก็จะเป็นแค่ใบเรือนะครับผม โอ้ กูโง่จังวะ ปึ๊บ ขึ้น แล้วก็ปั๊บ โอเค เป็นแค่ใบเรือโง่ๆนะครับผม ที่มันไม่ค่อยทำประโยชน์ให้ผมสักเท่าไหร่ นอกจากว่าทำให้ผมเห็นจระเข้กับ ไหนว่าจระเข้ เข้อยู่ไหนวะ น้อง น้องอยู่ไหน น้องหายไปแล้วช่างแม่งเหอะ ผมจะโดนจระเข้ทำลายไหมถ้าเกิดผมไปใกล้ๆ น่าสนใจ เอ๊ะ แต่ข้างล่างนี้คืออะไรอ่ะ เดี๋ยว ทำไมเป็นเหลี่ยมๆอย่างนี้ นี่ดูในแผนที่ ดูในแผนที่ ที่ผมเอะใจเพราะว่า เนี่ยคืออะไร นี่คืออะไรแล้วอย่าบอกนะว่าทะเลที่นี่น้ำลึกอะ ผมว่าใช่ ผมว่าใช่ ผมผมว่าทะเลที่นี่น้ำลึก โอเค เดี๋ยวขอจบวันนี้ก่อนนะครับผม แล้วก็เดี๋ยว พอจบวันนี้เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราก็ ผมคิดว่าผมอาจจะไปสำรวจที่นั่นก็ได้ ที่ที่ผมปักหมุดไว้อยู่นะครับผม โอ้ยเจ็บนะเนี่ย โอเค ตัดไปวันถัดไป เมื่อไหร่กูจะนอนได้เนี่ย เฮ้ย เออ กว่าจะนอนได้ แม่งเอ้ย โอเคมา วันนี้อาจจะเป็นวันสุดท้ายที่ผมจะมาเล่นนะครับผม ที่ผมจะเล่นในเกมนะ ไม่ใช่วันสุดท้ายที่ผมจะเล่นมอดนี้นะ ไม่ใช่นะ วันสุดท้ายที่ผมจะเล่นในเกมนะครับผม เพราะว่าเดี๋ยว อ่า ผมจะขออนุญาตไปทำอะไรนิดนึง ซึ่งในวันในเกมวันนี้ก็คือเป็นวันที่ สาม ถ้าเกิดผมนอนอะนะ ก็คือวันนี้วันที่สองนะครับผม เอ้ย แป๊บนึงนะ เมื่อกี้อะไรเข้าไปในหิน เมื่อกี้อะไรผ่านเข้าไปในหิน หวังว่าจะเป็นไอ้นี่นะ เอา เอาแล้วไง เอาแล้วไง เมื่อกี้ผมเห็นอะไรดำๆผ่านเข้าไปในหิน เอาแล้วไง เริ่มไม่ใช่แล้ว ชิหายละ ชิหายละ ไม่ได้ตาฝาดด้วย ผมไม่ได้ตาฝาดด้วย ตอนแรกผมก็นึกว่าไอเนี่ยแมลงวันที่ไหนได้ไม่ใช่ ของจริงเหรอนั่นน่ะ ชิหายละ ไม่ชอบที่ที่มีหินแบบนี้เยอะๆละ เพราะฉะนั้นได้เวลานะครับผมที่เราจะต้องว่ายน้ำกันอีกรอบ ผมคงไม่โดนอะไรตีใต้น้ำเนาะ เพลงในมอดนี้โคตรแย่ แย่จริง แย่มาก มันดีแหละ แต่มันก็แย่ เป็น detail ดนตรีที่ดีมาก แค่มันเอามาใส่ผิดจังหวะโคตรๆเลย คือจังหวะที่ผมกำลังโฟกัส แล้วมันน่ากลัว ก็อย่างที่บอกนะครับผม ผมไม่ ผมไม่กลัวผีครับ ผมไม่ถูกโฉลก เขาเรียกว่า เขาเรียกว่าการพูดอย่างมีเหตุผล อุ๊ย ตัวเหี้ยเหี้ย ตัด ตาย อีเหี้ย มึงมาหากูตรงนี้เลยเหรอ ไม่ปุ่มโดนปุ่ม เมื่อกี้ไปกดโดนปุ่ม อี เอส ซี เลย ไม่ได้กลัว แค่ตกใจ สะบดมาหมดเลยเมื่อกี้ ขออภัยนะฮะ แต่ว่าไม่เป็นไรผมมีเซ็นเซอร์อยู่แล้ว ทีมงานเซ็นเซอร์อยู่แล้วนะฮะ ทีมงานคือกูโตกูเองนี่แหละ ผมบอกแล้ว Herobrine มันน่าจะ jump scare ผมชัวร์ บางครั้งมันมันมาด้วยวิธีที่ครีเอทีฟมากๆนะฮะ คือการมายืนจ้อง จ้องทำเหี้ยอะไรไม่รู้นะฮะ เดี๋ยวผมมาสำรวจที่นี่แล้วก็เดี๋ยวผมจบคลิปเลยดีกว่า เพราะว่าผมน่าจะไม่น่าจะชอบแบบไม่ใช่ไม่น่าจะชอบสักเท่าไหร่ เพราะผมลืมละลายพฤติกรรมก่อนมาไง ผมก็เลยไม่ค่อยไหวนะฮะ แต่ผมไม่กลัวนะ อ๋อมันเป็นแค่ทรายเหรอ ประติมากรรมทรายใช่ปะ ข้างในมีอะไรปะ ผมว่าน่าจะมีนะข้างในอ่ะ ข้างในน่าจะมีอะไรสักอย่าง คง <laughs> ผมไม่นี่อยู่ <laughs> ระแวงอยู่ เมื่อกี้มันมาต่อหน้าเลยตกใจ ผมว่าไม่น่าจะมีอะไรแล้วมั้งตรงเนี้ย กูกูต้องเดินทางไปตรงนั้นอีกแล้วใช่ไหม ไม่ชอบอะ เดินไปเดินทางไปก็ได้วะ แต่ผมเชื่อนะครับผมว่า Herobrine มันไม่อยู่ใต้น้ำนะฮะ โอเค เดี๋ยวไป ถึงบ้าน ถ้าเกิดผมเจอ Herobrine อีกรอบ เราจะจบคลิปกันทันที แล้วเราจะไม่กลับมาที่นี่อีก นะครับผม มันมี มันมีที่อะไรบ้างนะที่น่ากลัวในแบบนี้บ้าง ใน mod นี้ใน mod นี้ อ่าหนึ่งเลย Herobrine มัน jump scare แบบ เอ่อไอ้นี่มากนะครับผม jump scare creative มาก เมื่อกี้มันสะดุ้งจนไปมือไปโดนปุ่ม เอ เอส ซี แล้วน้องดูน้องดิ น้องบินได้ มึงตาย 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 กูแต่แดกเนื้อมึง ทำไมกูตีมึงไม่โดน แค่ thank you โอเค เราได้เนื้อน้องมาแล้ว แมงวันเบนตอมชิบหาย แล้วตัวอะไรข้างล่างเนี่ยน่ามันน่าจะมีตัวอะไรข้างล่างไม่ก็ข้างบนนะ แต่ข้างบนไม่น่ามีหรอกผมว่า ใช่ ผมว่าน่าจะใต้ถ้ำนะครับผม แค่ มันบอกลึกไปหน่อย ลึกเกินไปด้วยนะฮะ นั่นก็แปลว่าเงาดำๆนั่นคือ Herobrine เหรอที่ผมเห็นนะ ว่าน่าจะใช่ แต่ว่าผมไม่อยากขึ้นบกเลยอะ ขึ้นบกแล้วผมเจอแต่สิ่งที่ไม่ที่ ไม่พึงประสงค์เท่าไหร่ ไป เดี๋ยวเรามาตรงแถวๆนี้นะครับผม ไป ขึ้นขึ้นเกาะตรงนี้ก็ได้ เกาะนี้ก็ได้ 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 ข้างหน้านี่ มันไม่ใช่เกาะ มันก็คือพีระมิด มันก็คือพีระมิดนั่นแหละ แค่ มัน โอ้ ผมอยู่ใต้เงาเรือเนี่ย มันก็คือพีระมิดเหมือนกันใช่ไหม มันคือประติมากรรมใต้น้ำอ่ะ สถานที่แบบประติมากรรมใต้น้ำ ผมไม่รู้เหมือนกันนะว่าเขาทำมาเพื่อจุดประสงค์อะไร น่าจะมีจุดประสงค์อะไรบางอย่างแหละ ไม่เหมือน Ocean Monument ที่มีสิบสิบที่ใน map นึงไอ้เหี้ย โอเค ไม่มีเนาะ ไม่มาเนาะ โอเค ขอจบคลิปก่อน ขอจบคลิปก่อน แป๊บนึงค่อยมา ขอจบคลิปก่อน ในวันนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้ผมด้วยนะครับผม ที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมจะลงในวันด้วยนะครับผม ตอนนี้คือ ไม่ไหวนะครับ ผมไม่ได้กลัว แค่ไม่ไหว เก็ตนะ ไม่ได้กลัวแค่ไม่ไหว จริงๆ จบคลิป เย่